ถึงแล้วเหรอ
อือฮะถึงแล้วลูก อันนี้อะไรนะ
คูปองทาวเวอร์
อ๋อ tower ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช
โอเค
่
อันนี้
อันนี้
สวนน้ำ
สวนน้ำ
อ่าฮะ โอเค แล้วก็
อันนี้
อาหารเช้า
includes breakfast
โอเค คีย์การ์ดสองอัน
Let's go
Let's
Let's
go ชั้นเก้าลูก
บริการดี
วิว
ว่าเนี่ย
ดูวิวพอใจชั้นเก้าชั้นเก้า
แม่ไม่เห็นมีได้สิบสามเลย
พอใจพอดูดูข้างหลังดูข้างหลัง
ได้
โถไม่เห็นมีอยู่เลยโถมีอะไรเต็ม
โอ้ย เฮ้ย
แม่ดูแม่ดู
ใจลอยๆ
โอ้ยพอ
น่าเสียว
เหมือนบ้านผีสิงเลยอะ
เออข้างบน
ห้องเองอะมี
ไม่มี
โอ้ยทำไมข้างบน
มันมืดๆไง ถ้าวิวนี้ก็หลอนกันเองเลยเฮ้ย
รู้สึกว่าจะมีผีมาตามหลังเลย
หดหูนะดูเลย
เอาไปเข้าวันนี้เราอยู่ที่แกนพัทยาปาร์ค
แม่ค่ะแม่มาดูข้างนอกก่อน
นี่ อันนี้เลยที่วางเสื้อผ้า
ที่ตากผ้า
แม่เรามาดู
ที่แขวนเสื้อ
อ่า อ่าโอเค แล้วก็มีตู้เซฟอะไรเรียบร้อยนะ ที่เป่าผมมีหมดเลย
ไดร์เป่าผม
ใช่ โอเค อ้วน ตัวไหนลูก มาดูห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำกว้างนะ
นี่แม่มาดูไฮเทคอะไรตรงนี้
ครับ โอ้โห มีอ่างให้พี่พอสด้วยเหรอ
ใช่
มาเปิดสิ
อือหือ
ลงไปดูดิ
อ่ะลงลงลงเอาลงสิ
น่าจะได้หนึ่งคนต่อหนึ่งอ่าง
โอเค โอเค อ่า ป้าต่อ
เอ๊ะได้คนหนึ่งเต็มเลยอะ
อ่ะเหรอ
อยู่คนหนูอยู่คนเดียวคือเต็มเลยนะ
โอเค
แสดงว่าต้องอาบทีละคน
ใช่ ป้า อันนี้ห้องน้ำกว้างอยู่เนาะพอเนาะ
อืม
โอเคเนาะ
เวลาจะอาบแบบไม่เขาไม่มีห้องแบบไอ้นั่นให้ที่ใช้ฝักบัว
อ๋อ ใช่ใช่
เขาเขาไม่ให้ใช้แต่อันนี้
โอเค ลูก อ่ะ ตรงไหนอีก
นี่
อันนี้มีอะไรครับ
ตรงนี้เป็นพวก
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มน้ำกาแฟอะไรต่างๆ
โอเค อ่า แล้วตู้เย็น
ตู้เย็นข้างในไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร <laughs> เดี๋ยวเราซื้อมาใส่ โอเคป่ะ ไปปิดเลยตรงไหนจ้อ นี่
ต่อไปโซนเตียงนอน
ทรงเตียงนอน
คือห้องกว้างมาก
อันนี้มีกระจกแบบนี้
ก็จะแบบ
คือห้องห้องจะดูแบบ
กว้าง
แบบ เอ่อ เป็นไม้ไม้นิดนึง เห็นไหม แต่กว้างนะคะ
อย่างนี้จะทำเป็นไม้หมดเลยเนี่ยปลายเตียงก็ทำเป็นไม้
เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวก่อนนะปรับแสงนิดนึง พอไปเปิดผ้าม่านดีกว่าป่ะ
โอเค
อันนี้จะเป็นเตียงนอนนะคะ เป็นเตียงใหญ่
เอาเสร็จแล้ว
นี่อันนี้จะเป็นเป็นไม้แบบนี้นะคะ ห้องกว้างเนี่ยกว้างมากเลยทุกคน
ห้องกว้างวิ่งเล่นเลยเนี่ย
คือเฟอร์นิเจอร์เขาจะเป็นไม้ ไม้ก็จะเหมือนโรงแรมที่แบบ
แบบเออสมัย
สมัยไรลูก
สมัยยุคแบบ พวกที่ยังไม่ค่อยมีพวกอิฐอะไรแบบเนี้ย
บีอ๋อบิวอะไรเหมือนโรงแรมใหม่ๆแต่ว่าดีมากเลยเพราะว่าสะอาดแล้วก็ดูกว้างขวางมากใช่ไหมพอด
ใช่ไม่มีเศษไม้แม้แต่นิดเดียว
อ่า อ๋อแต่ละแม่ลืมไม่ใส่รองเท้าเข้ามาไหนอุ้ยมีระเบียงด้วยนี่เดี๋ยวไปดูวิวหน่อยสิลูกวิวดีมากเลยพี่พอดเขาบอกนะ
วิวดีมากๆลมเย็น
โอ้โห นี
นั่งสองพ่อ่ลูกนั่งสองพ่อลูกเนี่ยแหละ
อ่าดูสองพ่อลูกสิสองพ่อลูก
เห็นตรงนั้นปะ
โอ้โหเห็นเห็นนะ
อ๋อมีรถไฟเหาะด้วย
อ๋
เล่นไหมดูเนี่ยกำลังเลื่อนเนี่ยไม่รู้เป็นสุดตรงไหนเนี่ย
อ โอ้อันนี้เป็นวิวของห้องเรา
ฝันน่าจะสุด
ป้าแดป้าแดออกมาไหมเนี่ย
มาได้อยู่ห้องไหนอะ
อืม ใช่ห้องข้างๆนี่ไง
ห้องนี้อะ
นู่นนู่นนู่นห้องนู้น
ห้องเนี่ยเหรอ
นี่นี่อันนั้นจะเป็นเอ่อเครื่องเล่นต่างๆที่เราสามารถเข้าไปได้คือจองห้องพักนี่คือมันรวมหมดแล้วนะรวมเครื่องเล่นรวมส่วนส่วนน้ำ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันส่วนน้ำนี่เขาปิดหกโมงเย็นใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืม
โอ้รถไฟตรงนี้อ่ะมียาวมาถึงนู่นเลย
อ๋อดูดิ
ลองไปดูรถไฟว่าจะวิ่งสุดตรงไหน
อ๋อเดี๋ยวพี่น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 ี่เห็นไหมทุกคนรางรถไฟเนี่ยเขาจะวิ่งหมูยาวมากเลยนะเนี่ย
ยาวแบบยาวมาก
แล้วอันนั้นด้วยเหรออันที่แบบกิ้งกิ้งนู่นน่ะ
น่าจะไม่ใช่คนละอันกัน อันนั้นเป็นรถไฟเหาะมั้งอันนี้เป็นรถไฟแบบชมวิว
อ๋อเห็นไหมอันนี้เป็นวิวของห้องเรานะ
รถไฟชมวิว แล้วก็มีราวตากผ้าด้วย
อ่ามีราวตากผ้าด้วยอันนี้มาเที่ยวครั้งนี้เราได้สปอนเซอร์ จากใครพอด
จากใคร
ป้าแดะ
อ๋อ
อ่ามีสปอนเซอร์ ออกค่าใช้จ่ายให้นะ
นี่แม่มาดูบ่อสีแรมโบสวยงามเลย
สวยงามใช่ไหม
แม่
แรมโบสวยงามพอดีไอ้
มาดูตรงนี้
อืม
แต่มันขาดได้ไงอ่ะ
อ๋อ
นู่นดูนู่น
โอ้นี่หอคอย
หา
มันเป็น
นี่ไงที่
คอยยักษ์
กระเช้า
ที่เรา
แซกเป็นคาบอยเอาคือพื้นที่ขึ้นดอย
ที่เราจะไปกินข้าวกันตอนกลางคืนแต่ว่าพ่อไม่อยากกิน
ว่า
พ่อบอกว่าพ่ออย่าไปกินที่อื่น
ขึ้นไปแล้วแล้วลงมาลงจากหอตึกเหรอ
ใช่ มันเป็นหอคอยหมุนได้ด้วยนะ
ไหนอะลองหมุนให้ดูดิ เฮ้ยแม่
แม่ เวลาลงเราต้องห้อยตรงนั้นลงหรือว่าปีนบันไดลง
นะ อ่ะหนูไปยืนตรงนู้นอีกหนูยืนนะอะไรนะ
มันต้องลงเชือกมันต้องลงเชือกหรือว่าปีนบันไดลง
มันคือ
โอ้
มา
โห
มันคือสลิง
เขามีนี่อ๋อมันคือสลิงสลิงเอ้ยไม่ใช่สลิงใช่ไหม
สลิง
สลิงสลิงสลิงนะมันในที่
สลิง
สลิง
คือหนูไม่ได้กล้าลงสลิงอ่ะ
ไม่ไม่เราเราก็ลงลิฟต์ธรรมดาได้ลูกอันนี้ห้องเห็นไหมคือจริงๆนะห้องแบบ
ให้ออกกำลังกายได้ด้วยนะ
อ่าฮะใช่ พอใจกำลังจะว่าแม่อ้วนใช่ไหม
ไวกิ้งไง
ไม่ใช่
มีปุ่ม
อ๋อนี่
นี่
มีปุ่มด้วย
อ่ะมีปุ่มอะไรครับลูก
อันนี้ปุ่มดอ
โอเค นี่ห้องเรา เดี๋ยวเราไปดูห้องป้าแดงกันดีกว่า อันนี้เราจองสองห้องนะ
อ่า ปุ่มดอนะปุ่มอันเนี้ย
ป้าเพราะเราเราไปดูห้องป้าก่อนเสิร์ดิ
อ๋อเปิดไฟตรงนี้ มันจะไฟปิด
วันนี้เรามีสปอนเซอร์เดี๋ยวเราไปหาสปอนเซอร์กันก่อนพอสพอส
ขอรีวิว
ขอดูห้องหน่อย
มันเป็นเซอร์
มา ใส่ password ไม่ถูกว่ะ
มันเหมือนกันอยู่ไหม
อะไรอ๋อห้อง เขาบอกเขาเขาหอหอดูห้องห้องกว้างนะแดะ
เออ ห้องกว้างดี
โอ้ เหมือนกันนะ เหมือนกันเลยใช่ป่ะ
วิวทะเล ถ่ายยังไงอ่ะก็ข้างบน
ห้องเหมือนกันอุ้ยห้องกว้างมากเลยอ่ะ
โอ้แมลง
นู่นไงรถไฟพอรถนี่นี่รถไฟมาถึงนี่แล้ว
รู้ด้วย
อ่ะดูดิอ๋อรถไฟไม่น่ากลัวเลยเบสมาดูรถไฟดิ นี่ พอจะพอพอตาอย่าทำงั้นนะลูกเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวโทรศัพท์หล่นลงไปนะ ดูดิเห็นไหมเนี่ยรถไฟอ๋อมันเหาะเบาๆแต่อันนั้นน่ะแรงมากเลยอ่ะ
ไม่เอาจากพีท
รถไฟเหาะนะ
เออรถไฟเหาะแรงดูดิ
แม่ไปดิ
นี่เอาอะ
ไม่เอาอ่ะ
นี่ต้อง
พอใจ
พอสเราไปไหนกันเราไปเล่นน้ำใช่ไหม
แต่ว่าใจเนี่ยเรียกเรียกเสียงปกติไม่ได้ยินต้องต้องให้เรียกเสียง
ต้องเรียกเสียงต้องเรียกน้องแบบไหน
พอใจ
ไปเลยดิ
เออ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 อ่ะเออ
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเออสู้ได้เปล่า
ลำหมดไม่สน คงบอกให้เขาหยุดแล้วเขาไม่หยุดอ่ะ
อันนี้ เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรของพอสกับพอใจเพิ่ม
รู้เลยนำหน้าใช่คนเล็กก็น้อยกินนานๆเว้ย
โอ้ แต่พอสเป็นอะไรเรียกพ่อดิ
เป๊ะ
พอสเดินไปเลย ลืมเอาไว้นี่มา ฮะ อยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ พอสมันอยู่ตรงนี้ลูกสาเด็กต้องแบบนี้ พอใจมานี่ พ่ออยู่นี่พี่เบส เล่นอันไหน เล่นสีอะไรดี นี่เดี๋ยวแม่ลูก แม่ลูกเดี๋ยวเขาจะเล่น
เขาบอกเขาไม่บอก
เธอสีอะไรเธอสีอะไรเธอสีอะไร ไม่มีไม่บอกด้วยเหรอ เออ
ทีละคนทีละคน
ฮะ
ได้ได้หนึ่งสองเฮ้ยเรานั่งได้
ไม่ไม่เบตี้เออทีละคน
ทีละคน หนึ่ง
ไปเลยตั้มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สอง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง เจอกันแล้วหนึ่ง สอง
แม่ยังไม่ทัน
อ่ะ ละ
หนึ่ง สองหนึ่งสองสาม
เออ โถสงสารจริง
มันบอกแม่ นับหนึ่งสองสามนะไปเลยนะแม่เหมือนรีบอ่ะ หนึ่งสองสามสามกูไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งนะเพิ่งเพิ่งรอแม่ก่อนสไลเดอร์
แต่อันต่อไป
อ่ะ เขาใจอยู่แถวนี้ก่อนแม่ แม่ต้องดูกระเป๋าให้ป้าป้าแดกก่อนลูก เดี๋ยวก่อนนะ
จับคอไปนะ
มาตรงใกล้ๆ อันนู้นอันนู้น เอาไปขึ้นบันได พอ เดี๋ยวก่อนนะรอแม่ก่อนรอแม่ก่อน เหรออันงั้นเดี๋ยวลงอันเล็กนี่นะ อันเล็ก เออ เอามาตายยังไง เอ้ย ขอยิ้มก่อน เอาวัดยิ้ม เย่เย่เลยเย่
ปวดหูมากนะ
กรีดจนเสียงแหบเสียงแห้ง
เอาไว้บอส
อ้วกมึงกูเคยนั่งแล้วแบบอ้วกเลยอะพูดอยู่ใกล้หูน้ำก็ติด แต่มันมีมีให้เลือกกระเช้ากับไอ้สองคนแล้วก็อันหนึ่ง
อ่า
พี่แบ๊บที่โรงเรียนไปเรียนกับใครบ้าง
ไปเรียนกับ
เนี่ยเห็นไหมอันนี้กระเช้าเนี่ยอันนี้
ไปเดิน
โดนไหนโดนอะไร
กระเช้า
เดินตัวกับใครไหม
โดนกับใครหมอผิด